เชิญพ่อแม่พี่น้องร่วมอนุโมทนาสาธุ กับบุญใส่บาตรของป้าแตนและครอบครัวและก็ พี่น้องยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ วันนี้เป็นวัน วันสงกรานต์วันปีใหม่ของไทยเรานะครับ
โอ้ยโทรไปว่าไหนก็เลยบ่ได้โทรไป เขาว่าจะอยู่จากอาทิตย์หนึงวันนี้พอดีมันดีก็ได้ออกมาก่อนนะ คนว่าวันที่สิบหกนั่นไป
เช็คแล้วเขาบ่ให้กันบ่นอนนะคะ จ้า
พระอาจารย์สมบัตินะครับท่านมาแต่เช้าเลย
เพิ่นหมอนี่คือยากเนาะน่าเสียวให้แต่มื้อนั้นแล้วก็มากับเบิกเลย
พระอาจารย์บุญมาเอ่อท่านไม่ได้มาหลายวันนะครับ เพราะว่าท่านเข้าโรงพยาบาลครับ
อนุโมทนาสาธุทุกคนนะครับ <laughs> วันปีใหม่ไทยได้ทำบุญด้วยกัน
สาธุสาธุค่ะ
<laughs> สาธุทุกคนนะครับ
เดี๋ยวเรามารับพรกับป้านะคะ
สำหรับคลิปนี้ เต่าทอง ชาแนล นะฮะนอกจากว่าเราใส่บาตรด้วยแล้วก็ยังมาร่วมอนุโมทนาสาธุกันกับ พ่อแม่พี่น้อง ยูทูบเบอร์ ที่อยู่บ้านลุงพลป้าแตนแล้วก็ละแวกใกล้เคียงทุกคนนะครับ อย่างน้อยเราคนไทยเราชาวพุทธ มีโอกาสหาโอกาสทำบุญใส่บาตรด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับเหมือนกับว่าเป็นการสร้างสิ่งที่เป็นของของเราไว้ในภายภาคหน้าเราต้องได้ใช้สิ่งเหล่านี้นะฮะอย่างน้อยเป็นการอุทิศกุศลผลบุญให้กับ เปตชนหรือบรรพบุรุษของเรานะ ที่ล่วงลับตายจากพวกเรา เขาก็มาเฝ้ารอเรารออานิสงส์รอกุศลผลบุญ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงนะฮะเหมือนที่ผมนำพาพ่อแม่พี่น้องปฏิบัติธรรม เพื่อพิสูจน์ว่ากุศลผลทานที่เกิดจากการ ทำบุญทุกสิ่งทุกอย่างทั้งทำทานโดยการใส่บาตรและทำทานต่างๆมีอานิสงส์ ตามที่พระพุทธองค์ ตรัสไว้แล้วทุกสิ่งทุกประการนั่นเองสำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ